นี่นะครับทุกคนณเดชน์มาเจอตัวนี้นะ สองพันยี่สิบสอง ใหม่ Infinix GT NEO สอง ห้าจี สุดยอดเป็นไงล่ะ มันเป็นการผสมผสานระหว่าง Infinix กับ Realme หรือเปล่านะ เขาแอบไปจับมือกันลับๆหรือเปล่านะ นี่สมาร์ท phone สิบสองบวกห้าร้อยสิบสอง จี บี เฮ้ย ดูราคานะครับ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด เดี๋ยวมาดูสเปคก่อนนะ โห สวยอะ่ะ ชอบสีเขียวอะ่ะ ดูสิ เฮ้ย ดูสเปคนะ processor Qualcomm Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี เฮ้ย แปดเจ็ดศูนย์ ห้าจี เลยนะ หน้าจอเป็นทางการ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ AMOLED อี สี่ ปัดโธ่ แบตขนาดใหญ่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ Smart Flash Charge หกสิบห้า วัตต์ เฮ้ย เอากับเขาดิ ความสว่าง หนึ่งพันสามร้อย nit รองรับ เอส ดี อาร์ เท็น Plus ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ สเปคนี้ แสงสว่างและคืนมืดกำลังพอดี อะไรของเขาอะ หน้าจอ อี สี่ ใหม่มองเห็นชัดเจนในแสงที่กำหนด ตัวมันเล็กมากเลยนะ ความไวสัมผัสหน้าจอ หกร้อย เฮิรตซ์ คุณพระ โคตรเทพอ่ะ ดูสีดิ โอ้โห เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ชอบสีเขียวอ่ะ เฮ้ย แรม ห้าร้อยสิบสอง กิก แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก บ้าไปแล้ว แรม สิบหก กิกนี่ตัดออกเลยนะครับ แรม สิบหก กิก สิบแปด กิก ยี่สิบ กิกนี่เบเบเลยนะ อันนี้แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก กับแรม ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับคุณผู้ชม ขายมาแล้ว เจ็ดพันหนึ่งร้อย ชิ้น เฮ้ย ไม่ธรรมดา นี่มาดูคอมเมนต์กันก่อนไหม นี่คือที่เขาได้รับของนะครับ เอ้ย นี่มันกล่องมหาเทพนี่นะ กล่องมหาเทพ หยุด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 เอ้ย ไม่ดู <laughs> ไม่ดูสิ เราไม่ดู spoil ดิ เดี๋ยวณเดชน์เลือกสีเขียว แล้วก็เลือกแรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ตามนี้เลย เนี่ย และไอตอนที่รีวิวอยู่เนี่ย ไอตัวเนี่ย มันก็มากวนเนี่ย มันก็มาแบบแง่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 ว่าไงจ๊ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
อันนี้หอมเจียวจูเนียร์ เลือกสีเขียวนะครับ เลือกสีเขียว เพิ่มสินค้า หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท แรมเท่าไหร่เนี่ย แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก <laughs> บ้าไปแล้ว สุดยอดมหาเทพ โคตรเทพอะ สเปคขนาดนี้ ราคาแค่นี้เองอะ ไม่ซื้อได้ยังไงอะ ใช่ไหมคุณผู้ชม ทำใจก่อนสั่งซื้อ กดสั่งซื้อสินค้า ตอนนี้กดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าของมาส่งนะ เดี๋ยวนะเดจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันอีกทีนะครับว่า Infinix GT NEO สอง ห้า จี ราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด บาท เครื่องที่ได้จะเป็นอย่างไรบ้าง สุดยอด ไป จบคลิป จบคลิปแล้ว